สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆคำถามที่สอบถามมาในช่วงนี้นะคะค่ะส่งวันเดือนปีเกิดมาว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะท่านนี้ท่านส่งวันเดือนปีเกิดมา ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะเพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามมา ค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยเพราะว่าช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่งท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์แปด เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์แปด ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยเพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ท่านไปลงได้เลยไม่ควรเกินเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะอะไรเพราะว่าผอ.น้อยไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วนะจ๊ะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้ไม่ควรเกินเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าท่านลงไปแล้วท่านเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ก็คือท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะจ๊ะไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่นณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าของบัญชีไปเปิดบัญชีไว้แล้วไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีไม่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอน ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบนะคะ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินได้สำเร็จค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมนะจ๊ะส่งรายละเอียดมาเลยใต้คอมเมนต์ส่งวันเดือนปีเกิดมาผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ